สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับโต้ปุ๊บปั๊บออนทัวร์นะครับ คลิปนี้ครับก็จะ มารีวิวนะครับตอนนี้กำลังพาเจ้าบีบีไปแจ้งเปลี่ยนสีนะครับเปลี่ยนสี ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าที่ขนส่งเขาจะว่าลงเป็นสีอะไรนะครับแต่ว่า ตัวนี้เป็นโทนสีม่วงนะครับคันนี้เป็นม่วงเหลือบน้ำเงินนะก็เป็นมุกน้ำเงิน โทนหลักก็คือเป็นสีม่วง เดี๋ยวแจ้งทางขนส่งนะครับก็มีพี่ชายนะครับที่เขาทำงานอยู่นั่นนะเดี๋ยวให้พี่เขาจัดการให้นะครับก็เดี๋ยวไปถึงที่ขนส่งก็จะมีพี่เขามาหา แล้วก็จอดเข้าคิวตรวจสภาพสีส่งบิลพอดีผมมีบิลอยู่แล้วนะครับบิลแจ้งเปลี่ยนสีนะ แล้วก็ให้เขาจัดการให้นะครับเดี๋ยวไปดูกันครับ ขณะนี้ครับก็มาถึงขนส่งแล้วนะฮะก็เข้าคิวนะ ยาวมากนะครับ คิวที่ขนส่งนะครับค่อนข้างที่จะยาวเลยแหละนะ คิวกว่าจะถึงรถผมนี่ประมาณ30คันได้นะครับ30คันได้ ก็ตอนนี้เวลา 9 โมงนะครับ9 โมง 8 นาทีวันที่23มิถุนายนนะครับก็มีเจ้าหน้าที่นะครับพอดีมีพี่รู้จักกันนะเขามาหาที่รถแล้วก็เอาเอกสารเนี่ยเดี๋ยวเขาไปยื่นรอนะครับผมก็ตรวจรถเสร็จก็กลับบ้านได้เลยขี้เกียจรอนะครับเพราะว่าเรามีธุรกิจต้องทำนะเรามีธุรกิจต้องทำต้องกลับบ้านไปทำธุรกิจก่อนนะครับตัวนั้นสำคัญกว่าตัวนี้ก็เสียเล็กเสียน้อยก็ไม่มีปัญหานะครับไม่มีปัญหาโอเคเดี๋ยวดูคิวด้านหน้ากันว่าเป็นยังไง นี่นะฮะ ตอนนี้ก็จอดอยู่ข้างทางเลยนะครับยังไม่เข้าไปที่ขนส่งนะขนส่งอีกไกลอยู่นะครับ เพราะว่าคิวล้นออกมาจากมาถึงถนนน่ะคิดดูนะฮะล้นมาถึงถนนนะตอนนี้ก็ น่าจะเป็นโทนสีม่วงนะครับในเล่มนะลงในเล่มน่าจะเป็นสีม่วงก็ประมาณนี้นะครับ ขณะนี้ครับก็ เวลานะ 10:22 น.นะของวันที่23นะครับก็มาตอนเช้าเนาะ ก็ใช้เวลาเป็นชั่วโมงนะครับยังไม่ถึงคิวเลยกำลังจ่ออยู่หน้าตรงตรวจสภาพนะครับนี่ช่องตรวจสภาพของ ขนส่งนะครับขนส่งทางบกนะครับ ก็รอกันดูอีกทีนึงนะครับนับจากนี้ไปก็คงไม่ได้ถ่ายแล้วนะฮะเดี๋ยวโดนเขาว่าเอานะฮะต้องขออนุญาตเดี๋ยวตอนเสร็จแล้วก็เดี๋ยว แจ้งกันอีกทีนึงนะครับผมก็ตอนนี้นะครับ ที่ออกจากขนส่งนะก็ไม่ได้มีเวลารีวิวนะครับให้ทางพี่รู้จักกันนะครับเดินดำเนินการให้ก็สรุปว่าคันเจ้าบีบีนะครับเดี๋ยวไปดูกัน สรุปว่าคันเจ้าบีบีเนี่ยเป็นสีม่วงนะครับเพราะโทนหลักเป็นม่วงเห็นไหมมันจะม่วงหมดเลยแล้วก็เป็นเหลือบน้ำเงินนะครับเหลือบน้ำเงินเขาก็เลยตีเป็น สีม่วงนะสีม่วงนะครับ ตอนนี้ก็ แจ้งเปลี่ยนสีเรียบร้อยแล้วนะครับปกตินะวิ่งได้สบายๆเป็นรถสีม่วงนะครับ ทางขนส่งแจ้งมาอีกทีหนึ่งว่ามันมีอีก step หนึ่งก็คือมีหลากสีนะรถหลากสีก็ผมก็ไม่รู้ว่าเขาทำยังไงกันนะครับ แต่ตอนนี้ก็คือเสร็จ เรียบร้อยนะครับด้าน กฎหมายนะครับก็คือว่า ใช้งานปกตินะครับถูกต้องตามกฎหมายหมดแล้วนะครับถูกต้องตามกฎหมายหมดเลยนะ สีตัวรถอะไรต่างๆนะครับตอนแรกหนักใจมากนะไปรอคิวตั้งนานนะครับใช้เวลาครึ่งวันนะก็จะถึงคิวก็จะได้ตรวจได้อะไรนะก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้สำหรับ แจ้งเปลี่ยนสีนะเปลี่ยนสีสำหรับเจ้า Toyota BB นะครับสีเอฟเฟกเนี่ยแจ้งยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าดีหน่อยว่าคันนี้มันมีเหลือบไม่เยอะเหมือน อีกสีโทนหนึ่งนะอีกเฉดหนึ่งที่มันเหลือบน้ำเงินม่วงน้ำตาลอะไรเงี้ยมัน อ่ะงั้นมันน่าจะเป็นหลากสีมากกว่านะครับแจ้งเป็นคำว่าหลากสีลงไปในเล่มนะลงไปในเล่มแต่คันนี้ ปกตินะครับปกติก็คือเป็นสีม่วงนะครับแล้วก็เหลือบน้ำเงินเป็นสองเหลือบมันก็เลยดูง่ายหน่อยนะครับง่ายหน่อยก็ประมาณนี้นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวนะขั้นตอนการไปเปลี่ยนสีสำหรับเจ้า BB นะครับยังไงก็อย่าลืมติดตาม EP ต่อๆไปคลิปต่อๆไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับบ๊ายบาย